คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาบันทึกเทปกันต่อและ อีกสิ่งหนึ่งนะครับ เรื่องราวหนึ่งที่เรานำมาพูดคุยกันตลอดนั่นก็คือเรื่องของเกจิอาจารย์หลวงพ่อต่างๆนะครับ
ครับ
ที่ หลายๆคนถามถึงเข้ามานะครับ รวมทั้งเทปนี้นะครับ หลวงพ่ออุตตมะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ เป็นที่พูดถึงในวงการพุทธศาสนาอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาขยายความกัน คุณต้าเคยมีประสบการณ์เคยคุยเคยได้ยินเรื่องของท่านไหมครับ
หลวงพ่ออุตตมะนี่ที่บ้านผมนี่อยากจะไปกราบไหว้ที่วัดสักครั้งหนึ่งนะฮะก็ถือว่าปกติเนี่ยที่บ้านก็ไม่ได้พูดถึงหลวงพ่ออะไรแสดงว่า
อืม ครับผม
เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
อืม อืมครับเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าให้ฟังครับ
ครับก็เทปนี้ก็เป็น ถ้าเป็นเทปที่ลงก็จะช่วงสงกรานต์พอดี
ครับผม
ก็เลยถือว่าเป็นเทปเป็นมงคลสำหรับช่วงปีใหม่ไทยด้วยนะครับ ก็ที่เลือกหลวงพ่ออุตตมะมาก็ถือว่าท่านเป็นพระที่ ยอดเกจิอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยเลยแล้วก็เป็นพระที่มีประวัติที่น่าสนใจเพราะว่าเดิมทีท่านไม่ใช่คนไทย
อืม
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเกจินานาชาติก็ว่าได้นะครับแต่ก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงก็คือประเทศพม่าหรือเมียนมาในปัจจุบันนะครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราดูเรื่องประวัติคร่าวๆของท่านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจกันเพราะว่าผมก็เคยไปวัดแต่ก็ไม่ทันท่านเหมือนกันนะเมื่อไปวัดเมื่อสัก10กว่าปีที่แล้วถ้าเกิดใครเคยไปสะพานมอญไปแถวนั้นก็วิวสวยมากอากาศดีแล้วก็คือถ้ามีโอกาสควรจะต้องไปสักครั้งแต่มันไกล
อืม ครับ
ค่อนข้างไกลต้องมีเวลาเตรียมตัวพอสมควรทีเดียวนะครับ ก็เรื่องของหลวงพ่ออุตตมะเอาประวัติก่อนนะครับหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยท่านเกิดวัน ขึ้น6ค่ำเดือน4ในปีพ.ศ. 2453 ถ้านับจากปัจจุบันก็100กว่าปีแล้วที่เมืองมะละแหม่งที่ประเทศเมียนมานะครับมีพี่น้องถึง12คนด้วยกัน
อืม ครับ
คุณพ่อชื่อโงคุณแม่ชื่อทองสุขแล้วก็ตัวท่านเนี่ยเดิมชื่อเอหม่อง
อืม ครับ
แล้วก็ ตั้งแต่ช่วง9ขวบเนี่ย ท่านก็ คุณแม่ก็พาไปฝากไว้ที่วัดโมกะเนียงซึ่งเป็นวัดแถววัดแถวบ้านเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีอหิวาระบาด
อืม
ก็คือเหมือนกับคนสมัยก่อนไม่รู้จะทำยังไงก็เอาไปฝากวัดไว้เผื่อบุญกุศลจะช่วยคุ้มครองลูกอะไรประมาณนี้ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าพี่น้องของหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเสียชีวิตไปถึง5คน
โอ้
ก็คืออหิวาระบาดสมัยก่อนมันรักษาไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าหลวงพ่ออุตตมะก็รอดมาได้แล้วก็เรียกว่าท่านเป็นพระที่เรียนเก่งมากตั้งแต่สมัยเด็กๆจน ต่อมาเมื่ออายุประมาณ18ปีก็ได้บวชพระได้บวชเณรก่อนบวชเณรที่วัด
ครับ
เกลาสะแล้วก็เรียนจบนักธรรมโทนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ต้องสึกออกมาเพราะว่าที่บ้านไม่มีคนช่วยทำนาอะไรต่างๆหลังจากนั้นพออายุ23ท่านก็เลยได้บวชอีกครั้งหนึ่งก็คราวนี้ก็บวชเป็นพระและในปี2476ก็บวชที่วัดเกลาสะอีกเหมือนกันนะครับได้ฉายาอุตตมะรัมโพแปลว่าผู้มีความเพียรอย่างสูงสุดนะ
ครับ
ซึ่ง หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยก็เรียนเก่งมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนต่อจนสอบได้ปริญญา8ที่ไปสอบที่ชเวดากองที่ย่างกุ้งแต่ว่าพอท่านจะเรียนต่อก็ปรากฏว่าช่วงนั้นก็มีปัญหาเรื่องสงครามโลกเรื่องอังกฤษมายึดพม่าเรื่องอะไรต่างๆก็เลยทำให้ท่านไม่ได้เรียนต่อนะ
ครับ อือฮึ ครับ
ช่วงนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นช่วงที่ พวกชาวกลุ่มชนชาติของต่างๆของพม่า
อ๋อชนชาติต่างๆครับผม
เขาก็แบบว่ารวมตัวกันเพื่อที่จะแบบให้เป็นอิสรภาพจากอังกฤษ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีการเซ็นสัญญาอะไรกันว่าทุกชนชาติจะแบบสามัคคีกันช่วยกันก่อนเพื่อจะขับไล่อังกฤษออกไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอขับไล่อังกฤษออกไปแล้ว รัฐบาลทหารก็เข้ามายึดอำนาจ
อืม
ทำให้แต่ละชนชาติไม่มีโอกาสจะแยกตัวเองก็เลยทำให้เกิดสงครามชนชาติกันคือทุกคนก็พยายามที่จะแบบกู้ชาติกู้ชาติอะไรเงี้ยทำให้เกิดโจรปล้นไปทั่ว
อืม ครับ
หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยโดนโจรจับไปหรือว่าเข้าไปเจรจากับโจรไม่ต่ำกว่า 5-6 ครั้งตั้งแต่ในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นะฮะ
อืม
ก็เรียกว่า ช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยก็แบบว่ามีโจรจะมาปล้นหมู่บ้านท่านก็จะต้องคอยไปห้ามปรามว่านี่ก็ชาวบ้านด้วยกันทั้งนั้นถ้าปล้นแล้วจะเอาอะไรกินจะอะไรต่างๆจนแบบว่าจนท่านเริ่มเบื่อกับไอ้พวกกู้ชาติต่างๆเนี่ยจนท่านก็เลยไม่อยู่ละไปธุดงค์ดีกว่าจะได้ไม่ต้องวุ่นวายท่านก็มีครั้งหนึ่งท่านไปธุดงค์ที่พระธาตุอินแขวนที่พม่านะที่เป็นก้อนหินใหญ่ๆเหมือนกับพระอินแขวนเอาไว้แล้วก็ที่นั่นเนี่ยท่านมีโอกาสได้เจอกับหลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนสุจินโนที่เรารู้จักกันดีหลวงปู่แหวนหลวงปู่ดูนะตุโลครูบาพรหมจักร
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก็เคยเจอกันตั้งแต่สมัยธุดงค์อยู่ในพม่าตอนที่หลวงปู่แหวนมาอยู่ดอยแม่ปังหลวงพ่ออุตตมะก็ยังเคยไปเยี่ยมก็ยังแบบว่าอ้าวเป็นยังไงไม่เจอกันนานแก่ลงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นสหธรรมิกกันมาตั้งแต่สมัยนั้น แล้วก็การธุดงค์ของท่านเนี่ยคือธุดงค์ไปทุกจุดจริงๆแล้วก็แบบบางที่ไม่มีอะไรกินกินแต่เกลือกับข้าวกินแต่อะไรต่างๆก็ไปนะครับ ท่านก็ธุดงค์ไปทุกที่ไปจนถึงเขตแดนยะไข่ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือซึ่งที่นี่ก็ชอบเล่นประหลอดกันท่านก็ไปดูไปฝึกวิชาการเล่นประหลอดแต่ก็พบว่าทำเท่าไหร่ก็ทำไม่สำเร็จท่านก็เลยเลิกแล้วก็รู้สึกว่าเรามาปฏิบัติดีกว่าเพราะของพวกนี้อันยังไม่สามารถดับทุกข์ได้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งท่านอยากจะธุดงค์ไปไหว้พระธาตุพนมในประเทศไทย แต่ปรากฏว่าคือสมัยก่อนมันไม่มีแผนที่ไม่มีอะไรก็ถามทางไปเรื่อยปรากฏว่าเลี้ยวผิดขึ้นไปพระธาตุดอยตุงแทนคนละทิศละทางเลยแต่ก็ยังดีว่าได้ไปไหว้ที่นั่นแล้วพอบังเอิญว่าไปไหว้ที่นั่นก็ได้ไปเจอพระที่มาจากเมืองเดียวกันบอกว่าอุปัชฌาย์ของท่านนี่ป่วยหนัก
โอ้ ครับผม อืม
ท่านก็เลยรีบธุดงค์กลับมาที่พม่าเพื่อมาดูแลอุปัชฌาย์ของท่านจนท่านเสียนะครับแล้วก็เลยออกธุดงค์ต่อ แต่พอดีช่วงนั้นเนี่ยเกิดพายุเข้าใหญ่ที่พม่าก็คือแบบชาวบ้านก็บ้านพังทลายแล้วก็เสร็จแล้วก็ยังมีโจรมาปล้นอีกอะไรอย่างเงี้ยพวกโจรมาปล้นท่านก็ต้องคอยห้ามปรามคอยอะไรต่างๆอยู่ตลอดแล้วก็ จนท่านรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วเบื่อเหลือเกินเดี๋ยวก็จะมากู้ชาติเดี๋ยวก็จะมาปล้นกันตัวท่านเองเคยโดนโจรจับไปเพื่อจะไปฆ่าก็มี
อืม
แบบว่าถูกจับไป แขวนอยู่บนที่สูงอะไรเงี้ยเตรียมที่จะฆ่าแต่ปรากฏว่าพอหัวหน้าโจรกลับมาจำท่านได้ว่าท่านน่ะเคยช่วยหัวหน้าโจรตอนที่เป็นเด็กๆแล้วเป็นไข้ทรพิษไม่มีใครเอาก็เลยไปช่วยหัวหน้าโจรคนนี้ไว้พอโตมาหัวหน้าโจรเห็นว่าเป็นหลวงพ่อก็เลยปล่อยไปแล้วก็ให้กองโจรทั้งหมดของตัวเองเนี่ยคุ้มกันหลวงพ่อเข้ามาในประเทศไทย
ครับ อืม อืม
พอหลวงพ่อบอกไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วคือแบบว่าไปไหนมันก็จะกู้ชาติกู้ชาติกันอยู่นั่นแหละแล้วมันก็ปล้นกันไปปล้นกันมาไม่จบสักทีท่านก็เลยมาเข้ามาในประเทศไทยทางสังขละนะครับแถวแถว
ครับ
ทางเหมืองปีล็อกทางอะไรพวกนี้ช่วงประมาณปี 249495 ก็เลยอพยพเข้ามาในประเทศไทยซึ่งตอนนั้นก็มีชาวมอญอพยพเข้ามาอยู่เยอะพอสมควรแล้วท่านก็เลยไปอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ แม้แต่มาอยู่ในไทยแล้วก็ยังมี คนมาขอให้ท่านกู้ชาติอยู่อีก
ครับ
ก็เรียกว่าท่านก็ต้องเจรจากับพวกนี้อยู่
แล้วมันช่วยกันยังไงนะครับพระกับการกู้ชาติ
ครับ
คือเหมือนกับว่า
ในยุคนั้น
ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณถ้าเกิดท่านพูดอะไรคนจะเชื่อจะฟังอะไรเงี้ยท่านก็บอกเราไม่เอาแล้วก็เห็นกู้ชาติกันไม่รู้กี่สิบปีแล้วจนบัดนี้ก็ยังกู้กันอยู่นี่แหละแล้วก็ไม่มีกินไม่มีอะไรแล้วชาวบ้านก็เหมือน
อ่า ครับ
พี่น้องกันเองแต่แกก็มาปล้นกันเองแล้วมันจะกู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยท่านก็ค่อนข้างเบื่อพอสมควรนะแล้วก็
อืม
ท่านก็เลยเข้ามาอยู่แล้วตอนนั้นก็จะเป็นช่วงประมาณเกือบปี 2500 พอดีก็คือเป็นกึ่งพุทธกาลก็จะมีการแบบ บวชพระครั้งใหญ่ท่านก็บวชชาวมอญต่างๆที่อยู่แถวสังขละจนถูกฟ้องเหมือนคล้ายๆตอนของครูบาศรีวิชัยก็คือท่านไม่มีตาตั้งพระอุปัชฌาย์ ก็ท่านก็ถูกเรียกตัวมาพบกับหลวงปู่ดีวัดเทวสังฆารามซึ่งหลวงปู่ดีก็ มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นนะครับก็คือหลวงปู่ดีวัดเหนือหลวงปู่เปียดวัดใต้เป็นยอดเกจิสมัยนั้นพอหลวงปู่ดีเรียกมาพบถามข้อวินัยถามการอะไรต่างๆหลวงพ่ออุตตมะตอบได้เป๊ะหมดทุกอย่าง
อืม
แทนที่จะกล่าวโทษหลวงปู่ดีก็บอกพระแบบนี้ต้องเก็บไว้ แต่ท่านก็บอกว่าด้วยความที่หลวงพ่ออุตตมะแบบไม่ใช่พระไทยท่านก็เลยอนุญาตให้บวชพระได้เฉพาะในเขตแถวกาญจนบุรีเท่านั้นไปบวชที่อื่นไม่ได้ก็คือท่านรู้ว่าคือหลวงพ่ออุตตมะท่านเรียนมาเยอะท่านก็จะรู้อะไรหมดทุกอย่างนะ
อืม ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นก็ ท่านก็คอยเริ่มสร้างวัดวังวิเวการามเนี่ยประมาณปี 2504 ช่วงที่สร้างนี่ก็มีปัญหาหลายอย่างบางทีก็ชาวบ้านเจอผีเข้าเจออะไรท่านก็ใช้วิธีการคือแบบ
ครับ อืม
ไปทำน้ำมนต์ไปเสกทรายเสกให้ตั้งแต่ต้นถึงปลายหมู่บ้านเลยแล้วท่านก็บอกว่าเราเสกให้หมดแล้วถ้าใครพูดเรื่องผีอีกจะให้แบกน้ำเข้าวัด100 ปี
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องผีเลย <laughs> คือแบบว่าท่านก็ใช้วิธีทางจิตวิทยาในการป้องกันส่วนใหญ่เรื่องผีมันเป็นข่าวลือ
ครับ ครับผม
อะไรประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ช่วงนั้นที่ท่านสร้างวัดเนี่ยก็เริ่มมีการสร้างสะพานมอญที่เรารู้จักกันด้วยเพราะว่าสมัยนั้นคือไม่มีสะพานข้ามก็จะต้องใช้เรือข้ามฟากซึ่งทำให้แบบต้องเสียชาวบ้านต้องเสียเงินต้องอะไรต่างๆแล้วบางทีมีคนตกน้ำเสียชีวิตอะไรเงี้ยท่านก็เลยสร้างกันเองซึ่งก็คือแบบไม่ได้เป็นวิศวกรไม่ได้อะไรเป็นแบบชาวบ้านที่ค่อยๆผูกไม้แล้วก็ข้ามกันก็เลยกลายเป็นสะพานมหัศจรรย์เป็น
ครับ
Unseen Thailand อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะฮะ แล้วก็ช่วงนั้นท่านก็ไปช่วยบูรณะด่านเจดีย์3องค์ด้วยไปสร้างสองลงศาลาช่วงที่ท่านไปบูรณะด่านเจดีย์3องค์ไปกับคณะพระธรรมทูต ก็ ไปเจอโจรกู้ชาติอีก
อืม
แบบว่าจะมาจัดการท่านว่ามาจากไหนอยู่ดีมาสร้างศาลาตรงนี้ได้ไงเพราะมันเป็นจุดชายแดนที่แบบชุกคนชาติอยู่ท่านก็บอกว่า
ครับ
เราก็สร้างให้ทุกคนใช้แหละแกจะมาใช้ก็ได้จะกะเหรี่ยงจะคนไทยพุทธไทยคริสต์ก็ใช้ได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
เจรจาจนพวกนั้นก็ยอมถอยไป อะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าตลอดชีวิตท่านเนี่ยเจอกับการเจรจากับโจรเนี่ยไม่รู้กี่สิบครั้งถ้าเป็นเราก็คงเรียบร้อยไปแล้วก็ต้องถือว่าท่านมีตบะ
อืม ครับผม ครับ
มีความกล้าแล้วก็มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาด้วยนะครับ
ครับผม
จนปี 2513 ท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม
อืม
แต่หลังจากนั้นไม่นานก็อย่างที่เรารู้ก็คือมีการสร้างเขื่อน ทำให้กลายเป็นอันซีนอีกครั้งก็คือวัดจมน้ำก็คือวัดวังวิเวการามอันเก่าของท่านนี่แหละเพราะว่าสร้างเขื่อนน้ำก็ต้องมาท่วมตรงนี้ท่านก็เลยต้องย้ายพื้นที่ขึ้นมาแล้วก็มาสร้างวัดวังวิเวการาม
อ่า ครับ อืม ใหม่
ปัจจุบันอยู่อีกที่หนึ่งนะที่สังขละ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ เขาก็เริ่มปิดเขื่อนแล้วก็น้ำก็เริ่มท่วมก็ประมาณปี 2523 อะไรประมาณนี้หลังจากนั้นก็ประมาณปี 34 ท่านก็ได้พระราช เขาเรียกอะไรได้พระราชินานามเป็นพระราชอุดมมงคลเป็น
อ่าครับผม
ตำแหน่งทางพระแล้วก็ช่วยดูแลพระศาสนาอะไรต่างๆจนท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2549 ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยอาการโรคติดเชื้อ
อืมครับผมโอ้อายุยืนเหมือนกันนะครับ
อายุ 90 กว่าเลย
นะครับก็ถึงขนาดที่ว่านี่อย่างหนังสือเล่มนี้นะครับแม่ทัพธรรมเพราะว่าเหมือนเจอกับอยู่ในแวดวง สงครามอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
คือเป็นประสบการณ์ที่พระไทยน่าจะมีโอกาสเจอยากอ่ะคือไม่ใช่แค่มีตบะอย่างเดียวแต่แบบมันต้องใช้ปัญญาในการเจรจากับโจรนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายและเป็นโจรต่างชาติต่างศาสนาต่างความเชื่ออะไรกันหมดเลยมันก็ค่อ่นข้างลำบากแล้วหลวงพ่ออุตตมะเองเนี่ยมีบางช่วงที่ท่านก็เคยเจอเหตุเกือบเสียชีวิตก็มี
ครับ อืม ครับผม ใช อืม
ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนจะนิมนต์ท่านมาวางศิลาฤกษ์วัดที่จังหวัดปทุม
ครับ
ท่านก็แบบ ตั้งทำพิธีจุดเทียนดูชะตาอะไรประมาณนี้แล้วท่านเห็นแบบเทียนเหมือนมันจะดับ ท่านก็บอกว่าไม่อยากไปแต่เขาก็แบบคะยั้นคะยอหลวงพ่อมาเหอะมาเหอะปรากฏว่าคราวนั้นเนี่ยท่านก็รถมาแล้วก็ตกเขาซี่โครงท่านหักแล้วก็เสียบเกือบจะโดนหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม โห ครับ
ก็เป็นช่วงที่ท่านเจ็บหนักครั้งหนึ่งเหมือนกันคือเรียกว่าชีวิตท่านอุทิศให้กับพระศาสนาแล้วก็ทำงานหนักจริงๆ
อืมอืม
ตลอดชีวิตเลย
นะครับซึ่งในนี้ก็จะมี
อันนี้
เป็นเครื่องรางของขลัง
พระเครื่องอะครับ
<coughs> อันนี้คือจุดเด่นของหลวงพ่ออุตตมะคือท่านจะถ้าไปใครไปที่วัดวังวิเวการามท่านก็จะแจกประคำ
อืม
ซึ่งแบบจะมีหลายรุ่นมากทั้งเป็นประคำเป็นถักเป็นประคำไม้ประคำอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมีนะครับแล้วก็จะมีที่เป็นวัตถุมงคลที่คนอยากได้กันก็คือแต่นี่เป็นรุ่นใหม่นะถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าคือจะเป็นเขาเรียกว่าพระยอดขุนพลหลังกบ คำว่ายอดขุนพลหลังกบนี่คือเป็นพระกรุของพม่าที่แบบ มีญาติโยมเนี่ยจากพม่าเนี่ยเอามาถวายท่านเพราะว่าเขาเชื่อว่านี่คือพระที่สร้างโดยพระเจ้าบุเรงนอง
อืม
ก็คือหลังกบเนี่ยหมายถึงกบคือที่ไหนมีกบก็คือมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นพระที่แบบสร้างในสมัยนั้นซึ่งเชื่อว่าผู้ที่สร้างก็คือ
ครับ
โพโพอ่องซึ่งเป็นผู้วิเศษแดนพม่าที่เราเคยเล่าในรายการเมื่อนานมาแล้วก็เพราะฉะนั้นท่านก็จะสร้างอันนี้เป็นรุ่นหลังๆที่เขาทำเรียนแบบไว้โดยใช้ผงเก่ามาทำตอนนั้นผมไปที่วัดก็เจอก็เลยเอ้า
ครับ
รุ่นเก่าไม่มีนี่ด้านหลังจะเป็นรูปก
อ๋อด้านหลังนี่เป็น รูปกบ
บ
โห
ทำเลียนแบบของโบราณแต่ของโบราณมันจะเป็นเนื้อผงเนื้อว่านอะไรประมาณนี้ที่พบในถ้ำอะไรประมาณนี้
อืม นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับเป็นประวัติของหลวงพ่ออุตตมะนะครับที่หลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับ
อ๋อแล้วก็ลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยหลายคนเชื่อกันว่าท่าน
ครับผม
เป็นพระโพธิสัตว์บารมีเต็มแล้วก็เชื่อว่าท่านจะได้รับคำทำนายเป็นอนาคตวงศ์ใน10องค์ข้างหน้าด้วยเป็นความเชื่อก็เลยเรียกว่าแต่ดูจากการใช้ชีวิตของท่านที่ดูแลพระศาสนาสติปัญญาความเพียรต่างๆก็ไม่แปลกอะไรกับการได้รับการยกย่องเป็นพระมหาโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่งด้วย
อืม ครับผม อืม ครับผมนะฮะก็ใครที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาหรือว่าเรื่องราวของ หลวงพ่อท่านไหนนะครับเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับที่ GHOST GURU นะครับทางแฟนเพจก็จะเป็นแฟนเพจ GHOST GURU นะครับซึ่งวันเสาร์อาจารย์เราที่จะคุยกันสดๆเลยนะครับ 3 ทุ่มโดยประมาณแล้วก็ตอนใหม่ๆนะครับจะมีทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ เจอกันใหม่นะครับกับเรื่องราวต่างๆใครที่อยากจะรู้เรื่องไหนนะครับอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางนะครับวันนี้ทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ